อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับทางช่อง FIFA MAZE ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขณะนี้นะครับคุณกำลังอยู่กับช่อง FIFA MAZE และวันนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิว ราฟาเอล วารานปี Best of Europe ไม่รอช้าครับ เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์กันเลย และมาวิเคราะห์ประสิทธิภาพของวารานว่าจะมีอะไรกันบ้าง สำหรับประวัติคร่าวๆของเจ้าตัว โดยเจ้าตัวถูกดันขึ้นทีมชุดใหญ่ของลองตั้งแต่อายุยังน้อย และถึงแม้ว่าจะค้าแข้งอยู่ในลีกฝรั่งเศส สิ่งที่ไม่น่าเชื่อกลับเกิดขึ้นกับเจ้าตัว เมื่อสโมสรราชันชุดขาวให้ความสนใจ และอยากได้นักเตะคนนี้มาเป็นทายาทกองหลังในอนาคต และเมื่อเจ้าตัวตัดสินใจย้ายมายังมาดริดผนวกกับได้ฝึกฝีเท้ากับพวกรุ่นพี่ในทีมชุดขาว ฝีเท้าก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ในภายหลังครับ และการค้าแข้งให้กับเรอัลมาดริดทำให้เจ้าตัวได้ถ้วยแชมป์อย่างมากมาย ไล่ตั้งแต่แชมป์ลาลิกาสเปน แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และรวมถึงการคว้าแชมป์สโมสรโลกด้วยครับ ส่วนความสำเร็จในนามทีมชาติ เจ้าตัวก็เพิ่งจะพุ่งชนความสำเร็จเมื่อไม่นานนัก เพราะเจ้าตัวสามารถพาทีมตาไก่ฉลองแชมป์ฟุตบอลโลกได้สำเร็จ และทั้งหมดที่ได้กล่าวมาก็เป็นเพียงแค่ประวัติส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงเจ้าตัวภายในเกมกันบ้างดีกว่าครับสำหรับตำแหน่งการเล่นของเจ้าตัวภายในเกม แน่นอนครับว่าจะต้องเป็นคู่ปราการหลังตัวกลาง ด้วยที่เจ้าตัวมีรูปร่างที่สูงใหญ่ และมีร่างกายที่หนาทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าใช้ และน่าจะช่วยปกป้องการเสียประตูให้ทีมเราได้ครับ จุดเด่นของเจ้าตัวเป็นกองหลังที่เข้าปะทะได้ดี เข้าบอลได้หนักหน่วงปานภูผาถล่มทลาย ถ้ามีโอกาสได้จิ้มบอลคือเอาทีเดียวอยู่เลยครับ และเจ้าตัวสามารถโหม่งสกัดเคลียร์บอลได้ดีเลยครับ ทางด้านความเร็วอาจจะดูไม่ได้เร็วมากนะครับ ซึ่งด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่แบบนี้ มันก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วครับ ส่วนการลุ้นประตูจากจังหวะเตะมุม ก็ถือว่าเจ้าตัวมีโอกาสได้โหม่งบ่อยอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงจุดด้อยหรือข้อเสียกันบ้างนะครับ จุดด้อยก็น่าจะเป็นจังหวะในการกลับตัวครับ ถือว่าเจ้าตัวต้องใช้เวลานานพอสมควรในการกลับตัว และบางจังหวะก็โดนชิงโหม่งตัดหน้าไปเฉยเลยครับ สรุปสุดท้ายนี้นะครับสำหรับวาราน ถือว่าเป็นกองหลังที่มีรูปร่างดี และเหมาะสมกับเกมเลยครับ ใครที่ยังไม่มีกองหลัง และต้องการกองหลังแน่นๆ ที่เชี่ยวชาญภาคพื้นดิน ก็ขอแนะนำวารานไว้ให้พิจารณาเลยครับ โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว ราฟาเอล วารานปี Best of Europe อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับทางช่อง FIFA MAZE ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ